ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทย ของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ ครับก็มีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาให้พ่อแต้มลงไปก่อน เลขล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าดอกพี่น้องแต่ว่าก็เลขวิ่งเข้าอยู่ นะครับ ครับเมื่อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 ธันวาคม 2568 ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง 763 895 ครับเลขล่างก็ออก 52 พี่น้อง อันนี้คือเลขหน้าได้พี่น้องเด้อหน้าครั้งที่ 1 431 หน้าครั้งที่ 2 176 ท้ายครั้งที่ 1 014 ท้ายครั้งที่ 2 449 พี่น้อง ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะชุดสรุปที่พ่อแต้มสรุปให้ ครับงวดก้อนหน้านั้นก็มี5มี2นะพี่น้องเนาะก็ออก52งวดนี้เด่น5กับ6รอง3กับ9ถ้าพี่น้องจับวินกันก็จะมี9 5 5 9เนาะพี่น้อง นะครับ เอาสายวิ่งสายหลุด โศกมันบ่เนาะพี่น้อง อันนี้คือชุดพ่อแต้มปล่อยต่องวดคือกันนะครับพี่น้องนี่ 16 ธันวาคม 2568 รัฐบาลไทยพ่อแต้ม ล่างวิ่ง 5 ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย จับคุย50 51 53 58 กัน 55 ออก 52 ครับพ่อแต้มว่ามันออกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อแต้มก็เลยบ่จับให้52 ออกตัวเก่า นะครับเนาะพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ครับก่อนอื่นกลับมาเบิ่งสูตรน้ำกันก่อนนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มก็จะเบิ่งสูตรนำนะครับ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมา5ตัวเดียวพี่น้อง ครับงวดนี้ไม่ได้3วันนี้3สูตรนี้ก็เข่าพี่น้อง3 5 7สูตรนี้ก็เดินดีบ่หลุดจักงวดพี่น้องเลขล่าง มี8มี0มี2นี่งวดนี้บ่ส้นนะครับน่าจะจับคู่กันได้ ครับสูตรนี้ก็บ่หลุดจักงวดคือกันพี่น้อง นี่นะครับ งวดที่5 6 7มันส้นอยู่ที่5เนาะพี่น้อง ครับพอเตรียมขอเชเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ก็สิเบิ่งยากได้จังหน่อยพี่น้องเปีย อันนี้5 6 7อันนี้5ตัวเดียวชนที่5ครับงวดนี้สูตรนี้3 4 5ชนที่3พี่น้อง นะครับ3ตัวเดียว นะครับฉะนั้นแล้วจะมี3อย่าง ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ บ่รู้ว่ามันออกวันที่เท่าใดเด้อพี่น้องเด้อพอแต้มก็สงสัยอยู่ บ่รู้ว่าออกวันที่30หรือวันที่2นะครับบางคนก็ว่า30บางคนก็ว่าวันที่2ครับพอแต้มอยู่ลงวันที่30เด้อพี่น้องเด้อ30ธันวา ถ้าผิดวันที่ก็คงบ่เป็นหยังก็จิวันที่2ก็วันที่2เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเป็น30ธันวาเนาะพี่น้องเนาะ ครับรัฐบาลไทยพ่อแต้ม ครับล่างอย่างเดียวได้พี่น้อง ครับล่างวิ่ง3ตัวเดียวนะครับ
ข้าวเดียวกับเรา ไม่อยาก
ครับ ครับพ่อแต้มให้6หางนะพี่น้องเด้อ
สบาย
30 31 35นะครับ 36 38 39นะครับ6หางพี่น้องบ่หลายบ่
หกหกหกหาง ข้าห้องไก่ วัดตีเพื่อวัดตีเพื่อ รักษา
ครับพ่อแต้มเน้นให้38 39ได้พี่น้อง
ล่วงไว้หน้าหลง
ครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับวันที่และพี่น้องเด้อวันที่30หรือวันที่2พ่อแต้มก็บ่เข้าใจ นะครับบางคนก็ว่าวันที่30ธันวา บางคนก็ว่าวันที่2มกรา นะครับพ่อแต้มลงไปวันที่30เด้อพี่น้องเด้อ ครับล่างอย่างเดียวพี่น้องวิ่ง3ครับ30 31 35 36 38 39ครับพ่อแต้มเน้น38 39พี่น้อง ครับ ครับมีพี่น้องคอมเมนต์มาจะได้ไปเรียกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม